ทำไมวันนี้ทำหน้าอย่างเงี้ยลูกฮะ วันนี้นั่งรถคุณปู่ ต้อง setting ใหม่ล็อกไม่ได้ ที่นั่งที่นั่งใหม่ ทำหน้ามึน วันนี้ก็ไปตรวจครรภ์นะคะ ไอชิ ไอชิ ลูกชายทำหน้า เอ๊ะ ทำไมที่นั่งที่นั่งใหม่นั่งไม่สบายอะลูกคะ ทำหน้าแปลกๆฮะ ปกตินั่งแต่รถคุณย่า
足、
足。
足、
マジ。
足、ね、あ、赤ちゃん。อันนี้เอาอันนี้ไปเอา จะไปทำที่นี่
前回からお腹の張りとかはどうですか？ないですね。
ってないよ。
てる。
うん。
ない。
うん。特にあのお腹張り強くなったり痛みがあったり出血したりとかないですか？出血はありますか？
うん。
ない。うん。痛みも大丈夫。
痛みは大丈夫。
大丈夫。ここじゃない。痛くない。
うん、ปกติ
うん、収まったら収まる。ね、動かなかったら収まる。
そうですね。はい。
うんうん。
収まります。
わかりました。あ、特に他気になる症状はなかったですか？
มี ไอแหบไหม
はい、
มีความดันไหม มีผ้าห่มมี
ない、ないです。
ないですはい。
はい。ね。赤ちゃんがここまで時間を記録してください。今日朝は
อืม same ไทชิ
อืม
same ไทชิอืม
あ、やったことあります。あ、まあ、今日こうやってね、やってもらって、
はい
ถ่ายรูป
<laughs>
ได้จูบถ่ายรูปเหรอ
で、また次回からね、あの、母子手帳と一緒に持ってきてくださいね。
あ、わかりました。
お名前書いて。
はい。
มูวี่นะ
お聞きいただいて症状がないかチェックお願いします。で、あとこっちは学会からのアンケートになるので、まあ、あの可能な範囲でご記入いただけたらと思うので、じゃあ渡しておきますね。じゃあいいですか、ここ。
あはい。
はいありがとう
ますよ。
เจ็บที่นี่ไหม เจ็บ喉ไหม
อืม
เจ็บ
ない
鼻水มีไหม
อืมない
咳มีไหมไม่
セキ何ない
ไม่นะไม่ หายใจหัวใจเหนื่อยไหม
ない
ไม่สบายไหม
時々でもない
Can smell ไหม
うん。แต่ว่าちょっと難しい sometimes
ดูเทสไหม
ない
อยากอ้วกไหม
うんない
อยากกินน้ำไหม
กินน้ำ
กินน้ำ
อ่าถ่ายเหลวไหมไม่
ない
อุนอุนจิ water ใช่ไหม
ない
ไม่ ขี้น้ำ
ไม่ใช่กินน้ำ
เข้าใจแล้วไงขี้น้ำ ไป
อะไรภาษาไทยอะไร
ฮะ ถ่ายเหลว ขำขี้น้ำ
はい、頭下です。もうやっぱ大きくなってきて、赤ちゃんの向きが分かりにくくなってきてるので、多少の誤差がね、ちょっと生じるかなっていう感じですね、大きさに。
うん。はいはい。
หึ
โอ้ใหญ่เลยอ่ะ
อาซามะเหรอ
ไม่
โอกิ
ตัวด้วย มือนะ โอ้โหจริงๆ
อืม มูฟอะ ใช่โอกิมากโอ
ใหญ่มากใหญ่ใหญ่มาก
้ ใหญ่ใหญ่เกินเหรอ โอ้ดูดิมูฟโยโย่
にせんろっぴゃくじゅうグラムぐらいで。
หกร้อย
ร้อย
เตะใหญ่เลย
ちょっとお顔もやっぱり見えにくくなってきましたね。
ไม่โชว์หน้าหรอ
うん。
อืม
อืมเห็นหน้านิดเดียว
手、手が来ちゃってます。目、鼻、口ぐらいにはなるんですけど、
อื ม เอามือปิดปาก
ちょっとやっぱ難しいね。
อืม เห็นตากับจมูกนิดเดียว เอามือบัง
目動かしたいな。
ยิ้มหน่อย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 
かわいいね。
สมายแล้วสมายสมายสมาย สมายแล้ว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  เอา hand close face อยู่ใช่ปะ close mouth อยู่ใช่ไหม ปิดปากทำไมลูกยิ้มหน่อยเด้อ
難しいな。
โชว์หน่อยแล้วลูกยิ้มให้หน่อยเอามือออกแล้วเอามือออก เอามือออกหน่อยเร็ว ไม่ยอมปิดปาก เห็นแค่ only เมะกับฮานะ
そう、そうです。なんとなくはわかりますかね。恥ずかしいね。どうしよう。ちょっと、
はい。
ごめんな、これ限界。
はい、ありがとうございます。
ごめん。
うん
オッケー。
はい。
うん。じゃあこれで。
เมื่อกี้ไปหาคุณหมอมาเสร็จแล้วนะคะ ไปตรวจเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เขาให้ไปรอที่ลิฟต์ให้ขึ้นไปคุยกับพยาบาลต่อค่ะ วันนี้ไม่ต้องกินยาเพิ่มแล้วค่ะ เพราะว่าสามารถคลอดได้แล้ว ไม่ต้องกินยาพยุงแล้ว แล้วก็วันนี้ ไม่โดนตรวจ ภายใน ไม่โดนตรวจ ไม่โดนสอดกล้องแล้วค่ะ แต่ว่ามีเช็ค การเต้นของหัวใจ ตาม คลิป เมื่อกี้นะคะ เฮ้ย สบายสบาย ตอนนี้ก็ รอคลอดอย่างเดียวค่ะ ยาหมดก็คือหยุดกินได้เลย ถ้าลูกอยากจะ ออกมาก็สามารถคลอดได้แล้วค่ะ ตัวใหญ่แล้วพ้นขีดอันตรายแล้ว สามสิบหก สัปดาห์อัพแล้ว ตอนนี้ก็จะ ใกล้เข้าสู่สัปดาห์ที่ สามสิบเจ็ด แล้ว ก็ทุกอย่าง safety แล้วค่ะ เฮ้ย ตื่นเต้น จะได้เจอกับลูกแล้ว โอเค เดี๋ยวคนนี้ก็ รอไปขั้นตอนต่อไปนะคะ คุยกับพยาบาลเสร็จหิวน้ำค่ะ มากดน้ำกินดีกว่า ชอบอันนี้ ใส่ตังไปแล้วเรียบร้อย มาแล้วค่ะ อันนี้เสียงตู้ข้างๆนะคะ ตู้เด็กน้อยค่ะ อังปังแมน ก็จะมีพวกนมรสชาติต่างๆค่ะ ของเมจิ พอเดินมาปุ๊บมันก็จะมีเซ็นเซอร์ มีเพลงขึ้นทันที น่ารักเนาะ อย่าแย่งไทชิสิ ไทชิอยากกิน <laughs> ไทชิ อร่อยไหมลูก ส่งปุ๊บ โอ้โห เห็นขวดน้ำไม่ได้เลย รีบเลย โอ้โห โชว์มาม่าหน่อย อร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูก
これやれよ。
หมดขวดแล้วค่ะ ไม่แบ่งป๊าป๊าเลย โอ้ยลูกกินให้มันตรงหน่อยสิ หมดขวดแล้วลูก หนูกินหมดเลยเนี่ย มาม่าก็กินไปไม่ถึงครึ่งขวด อร่อยเราหิวน้ำมากโอ้ลูก หมดแล้วครับ ดูรอจนหิวน้ำ กินน้ำหมดเกลี้ยงเลย โอ้โห อร่อยจัด โอเคค่ะ สรุปการหาหมอของวันนี้นะคะ ก็ไม่มีตรวจภายในนะคะ เพราะว่า พ้นระยะอันตรายแล้ว ไม่ต้องทานยาเพิ่มด้วยค่ะ เย้ ก็ยาเก่าที่มีอยู่ก็ทานให้หมดแล้วก็หยุดได้เลยค่ะ เพราะว่า ตอนนี้เลยระยะอันตรายของภาวะมดลูกต่ำแล้ว คือเลย สามสิบหก สัปดาห์แล้ว ก็เลยปลอดภัยแล้วค่ะ เย้ ตอนนี้ก็ รอลูกคลอดอย่างเดียวค่ะ ดูว่าเขาจะ มาเมื่อไหร่ แล้วก็วันนี้ก็มีการแบบตรวจเช็คคลื่นหัวใจการเต้น ของหัวใจของลูกค่ะ แล้วก็ เช็คการ เคลื่อนไหว แบบ การขยับตัวของ ลูกก็คือถ้าเกิน สามสิบหก แล้วก็จะเริ่ม อ่าเข้ามาตรวจแบบตรงนี้ แล้วก็ถ้าฟังไม่ผิดก็หลังจากนี้ก็ต้องไป ทุกอาทิตย์ เพราะว่าจำได้ว่าใกล้คลอดอ่ะหมอจะนัดให้ไปทุกอาทิตย์ค่ะ คิดว่าน่าจะเริ่มแล้วค่ะ แล้วก็ มีกระดาษให้มาเช็ค ว่า อ่าลูก ตั้งแต่ลูก อ่าเขาเรียกว่าอะไร ตั้งแต่ลูกขยับตัวครั้งแรกตอนเช้า แล้วให้นับไปตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งถึงครั้งที่สิบ แล้วก็ไปจดบันทึกว่าใช้เวลาเท่าไหร่ค่ะ เหมือนแบบสิบครั้งใช้เวลาไปยี่สิบนาที หรือว่า สามสิบนาที หรือสิบนาทีครบสิบครั้งอย่างเงี้ยค่ะ คือเราต้องลงบันทึกไว้ในแต่ละวันเช้ากับเย็นวันละสองเวลาค่ะ เพื่อเป็นการรายงาน ให้กับทางโรงพยาบาลในครั้งหน้า ก็ตอนไทชิก็ทำแบบนี้เหมือนกันค่ะ ก็เป็นการจดบันทึก ก็ใกล้คลอดแล้วก็จะ มีการเช็คที่แตกต่างกันไป แต่ดีตรงไม่ต้องสอดกล้องอะช่วงนี้ถ้าสอดกล้องอะมันเจ็บ รอบก่อนสอดแล้วเลือดไหลเลยต้องไปสองครั้ง คือแบบมันไม่ได้ไหลมาเยอะนะ แต่ว่าแบบ มัน มันแบบเจือจางมากับ มากับอ่าฤดูขาวเราที่ที่มีอะค่ะ ก็เลยแบบกลัว คราวนี้แบบเออสบายขึ้น ยาก็ไม่ต้องกิน เพราะว่าตอนนี้ปล่อยปล่อยคลอดได้แล้ว เย้โอเค คิดว่าคลิปต่อไปถ้ายังไม่มาก็เป็นการไปตรวจที่โรงพยาบาลอีกครั้ง คิดว่าลูกน่าจะมาสัปดาห์หน้าแง่เลยสำหรับสิชานะสิชาคิดไว้ แต่ว่ากะเขาขออีกสองสัปดาห์ขอให้ลูกครบสามสิบเก้าวีคโอเคป๊าป๊าไหน มายืนมายืนมาโชว์หน้าหน่อยป๊าป๊า show your face หน่อยสิ มา watching อ่ะ บ๊ายบาย